ฉายาก็คือชื่อในทางบาลีในทางธรรมนั่นแหละ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาบาลีเพื่อให้มันสวดได้ สวดได้ให้มันสวดได้เรียกขานชื่อได้สวดได้ ในแบบภาษาบาลี ก็กำหนด ชื่อขึ้นมาใหม่เรียกว่าฉายาพระ ฉายาพระชื่อในทางธรรม ก็ว่ากันไปวนเวียนกันไปนั่นแหละก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมา กตะปุญโญกตะสีโลกตะคุโนก็ใส่กันไป ลงสระโอสวดง่าย ลงสระโอก็สวดง่าย แต่ถ้าเป็นพระเป็นพวกมหาปรริญญาเขาก็จะไม่ลงโอ เขาก็จะลงสระอี นะเช่น วชิระเมธีเห็นไหมอย่างท่านวออย่างเงี้ยวชิระเมธี อะไรอย่างนี้ไป พวกมหาปรริญญาเขาก็จะตั้งฉายาที่มันดูยากนิดนึง เขาจะไม่ตั้งลงสระโอ เพราะว่ามหาปรริญญาเขาสวดได้ไง เข้าใจหลักไวยากรณ์มันก็สวดง่ายแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อหลวงตาต่างจังหวัดส่วนมากก็ลงสระโอท่านสวดง่าย ท่านสวดง่าย นะ สวัสดีครับพี่แพรรี่เมื่อคืนกำลังสนุกเลยช่องดารา สงสารแกนะเอ็นดูแกนะ ไม่รู้ว่าไลฟ์ขิดไปกี่วันไม่รู้สงสารแกอยู่นะแกไม่มีช่องไลฟ์เลยเนี่ย แกก็ช่วงนี้แกต้องเล่นแคงรอไปก่อนนะพี่หญิงลี ช่วงนี้ต้องให้พี่หญิงลีเล่นแคงไปก่อน เล่นแคงรอไปก่อน อุ้ยทุกคนฝนปล่อยแล้วว่า ฝนปล่อยแล้วว่า โอ้ยฝนปล่อยแล้ว โอ้ยต้องกลับบ้านแล้วฝนปล่อย นี่ฝนปล่อยแล้ว ฝนปล่อยแล้ว ฝนปล่อย ฝนปล่อยแล้ว อ๋อฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วโว้ย เนี่ยน้ำพุก็ทำงาน เลิศเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวตอนเย็นมาอีกรอบนึงตอนนี้ฝนปล่อย ไม่ได้อารมณ์มาค่ะ ไปแล้วไอ้ตุ้ยกลับบ้านแล้วตุ้ยแล้ว พ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่ค่ะแต่ว่าฝนปล่อยดีมากเลยดิฉันชอบต้นไม้ดิฉันจะได้แบบฉ่ำๆ ต้นไม้จะได้ฉ่ำๆตกไปเลย ตกไปเลยเฮ้ยตกไปเลยเว้ย แน่จริงตกมาเลย ตกมาเยอะๆเลย นี่เดี๋ยวมาหลบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหลบตรงนี้ มีที่หลบฝนอยู่ ตกมาเลย ตกมาเลยตกมาเลย ตกมาเลยเว้ย ตกมาเยอะๆ มีซุ้มหลบภัย มีซุ้มหลบภัยค่ะทุกคน ซุ้มหลบภัย <laughs> อ้าวขำอะไรอ่ะ ก็ฝนมันตกอ่ะ แล้วแดดก็โล่งแล้วฝนก็มาตกงงมาก นี่นั่งบน กีลอน นั่งบนแกลลอนเลยค่ะ แกลลอนที่เขาเอาไปบ่มอันนี้ ตกมาเลย ตกมาเลยเว้ย ตกมาเลย อยากตกตกมาเลยอยากตกดีนักตกมาเลย สนใจละได้ที่หลบละ เปคนงานค่ะเปนอนคนงาน หลบฝนก่อน มันตกแค่นี้แหละทุกคนเนี่ยฟ้ามันสว่างแล้ว ตกแค่นี้แหละเชื่อดิฉันดิฟ้ามันสว่างแล้ว ฟ้ามันไม่ได้มืดอ่ะ ฟ้ามันไม่ได้มืดอ่ะ เนี่ยดูให้ดู อ้าวแล้วมึงก็ไม่กลับเหรอ แล้วมึงก็ไม่กลับเหมือนกันเนาะมึงรออะไรกูล่ะ ฮะ มึงก็ไม่กลับเหมือนกันหรือว่ายังไง เอากูไม่กลับมึงก็ไม่กลับเอาไปเอาเฝ้า มึงก็รู้เรื่องเนาะเอา กูไม่กลับมึงก็ไม่กลับใช่ไหม ไม่กลับก็อยู่นี่แหละ ไม่กลับมึงก็นอนกันอยู่นี่แหละ K9 มีคนบอก K9 ทุกคนฝนตก ทุกคนช่วยด้วยฝนตก ติดอยู่ในเต็นท์ ติดอยู่ในเต็นท์ค่ะฝนตกค่ะ ติดอยู่ในเต็นท์ <laughs> ดูมันแล้วดูมันสองตัวพวกมึงนี่ก็ไม่ตื่นนะเอาไอ้ตุ๋ยเอา ไอ้ตุ๋ยก็นอนไอ้ขาวก็นอนอ่ะ มึงก็ไม่ตื่นกันอ่ะเอา หิว หนู นี่ แป๊บหนึ่งนะเย็นชุ่มฉ่ำไปเลย มีแต่ฝนค่ะไม่มีลมดีแล้วค่ะอย่าให้มันมีลมเลยมีแค่ฝนปล่อยๆมาเนี่ยแต่ถ้าฝนอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวแรงละเพราะว่า มันฟ้ามันไม่ได้มืดอ่ะ มันฝนมันไล่ไปทางนู้นละฝนมันไล่ไปทางนู้นละ ไม่ต้องมารับพี่บุ๋มอยู่ได้โอเค ทุกอย่างโอเคไม่ต้องมารับเลยจ้า อยู่ได้ อยู่ตรงนี้แหละ บ้านเรา ไม่ใช่บ้านใคร เราอยู่ในบ้านเราค่ะไม่ต้องมารับค่ะ ขอหลบฝนหลบใจก่อน ขอหลบฝนหลบใจ เนี่ยแป๊บเดียวตกแบบนี้นะ ให้ไม่เกิน10 นาที ตกแบบนี้ให้ไม่เกิน10 นาที <laughs> ให้อย่างมาก10 นาที ตกมาเลย อย่าฟ้าอย่าร้องอย่างเดียว กลัวฟ้าร้องอย่างเดียว ฟ้าเริ่มสว่างสีเทามืดตรงอื่นใช่ มันเหมือนลมมันพัดไปทางนู้นแต่ตอนนี้มันมีลมทะเลด้วยไง ที่ตังร้อนมากไม่ตกเลย ตกเถอะค่ะเนี่ยอากาศเย็นดีต้นไม้ดิฉันก็ชุ่มฉ่ำ ตกมาเลยต้นไม้ดิฉันก็จะได้ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น ค่ะต้นไม้ดิฉัน ใส่หมวกน่ารักจัง ซื้อมาจาก จำได้เลยตอนไปอันนี้ก็ไปกับพระนั่นแหละไปกับพระฟอร์ดนั่นแหละ เชียงใหม่หมวกลูกนี้ซื้อมาจากเชียงใหม่ ไปขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ ไปพระธาตุดอยสุเทพ พ่อไม่อยู่ค่ะ ฝนก็เลยลดน้ำเนี่ยหยุดแล้วเนี่ยเห็นปะ ดีนะดิฉันไม่เดินกลับบ้านเมื่อกี้ดิฉันว่าแล้วมันจะตกแป๊บเดียว เนี่ยหยุดแล้ว โอ๊ยตกมันเยี่ยวแมว ตกมาแค่นี้ตกมันเยี่ยวแมว ตกมาทำไม สร้างคฤหาสน์คฤหาสน์อะไรหลังนิดเดียวนี่ หลังเล็กๆ10 ล้าน จะมาคฤหาสน์อะไรคฤหาสน์มันต้อง100 ล้านสิบ้านคฤหาสน์ อันนี้มัน10 ล้านมันจะมาคฤหาสน์คฤหาสน์อะไร ก็แค่พออยู่นะคะ ตกแค่นี้ใช่มันจะยิ่งอบกว่าเดิมแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวแดดออกนะทีเนี้ยมึงเอ้ย แดดออกแล้วทีเนี้ยร้อนกันให้ทั่วเลย ตกทำไมตกแค่นี้ ตกทำไมตกแค่นี้ โอ๊ย ตกมาทำไม ครูติ๊กสวัสดีค่ะ ครูติ๊กคนสวย บ้านใหญ่ในสวนสวยฟ้าสว่างตายแล้ว แดดมาแล้วทุกคน ร้องเพลงให้ FC ฟัง ร้องเพลงนี้ไงรอวันทหารกลับไง ยุทธยาก็หยุดแล้วค่ะฝนโอ้แดดมาแล้วทุกคน แดดมาแล้ว ขอบคุณนะคะใครใจดีส่งนางสงกรานต์มาให้ได้นะคะตั้งเป้าอยู่